รถซิ่ง Channel กับเฮง สุพรรณชื่อแต่ไม่มีแว่นหัวแว่นแม่งหายว่ะ เดี๋ยววันนี้ไปซื้อใหม่วันนี้ไปซื้อใหม่ อาการแก๊กมีกี่สาเหตุครับนะ แก๊กแรกเลย เกี่ยว เฉียว ชนมันบางกำลังอัดเกิน ผมให้นัยยะไว้ห้าสาเหตุก่อน เกี่ยวอะไรเกี่ยวลูกเกี่ยววาล์วเกี่ยว วาล์วเกี่ยวลูกลูกชนวาล์วเฉียว ถูกป่ะวาล์วเฉียวเลียฝา ชนคราวนี้ชนเลยชนใบวาล์วชนเบ้าฝาสูบ กำลังอัดเกิน แว่นไปไหนหาไม่เจอว่ะ ยังหาไม่เจอเลยเนี่ย ยังหาแว่นไม่เจอเลยจะบอกให้ วันนั้นไม่รู้กลับมาแล้วจับดึกก็ถอดไปไหนไม่รู้จัดสเปคให้เต้สหรัฐหน่อยครับสามสี่ยี่สี่สามห้าอ่างั้นแคทมอเตอร์ผมก็อาจจะ ทำให้เขาไม่ตรงสเปค นะครับเพราะว่าไอ้สเปคเนี้ย มันน่าจะต้องไปดูด้วยตัวตัวตัวเองว่า มันจะใช้ สูงยาวไหมหรือว่า เอ่อ อะไรยังไงก็บอกว่ามารับด้วยครับเดี๋ยวผมไปดูหน้างานให้ นะต้องมารับแล้วล่ะ นะเข้ามาแล้วใส่แมสด้วยครับขอบคุณที่เป็นห่วงครับ ช่างออสเอ้ยหรือรถยังเติมรูเติมรูก่อนเลยเชื่อหมอ เติมรูก่อนเลย นะครับ นะเข้ามาแล้วใส่แมสด้วยครับอ่าสวัสดีบอล เออ วุ่นวายแล้วมึงใส่แมสคุยกันเนี่ย เนี่ย ลูกสูบแตกที่ร่องแหวนเป็นเพราะอะไรครับหนึ่งเลยคุณจูนบางจูนบางก็เป็น จูนบางก็เป็นรถไม่ข้ามรอบก็เป็น ถ้าอยากรู้พาความรู้ตัวไกลหน่อย ขอคนละแชร์รถไม่ข้ามรอบทำไมมันทำให้ถึงทำให้ร่องแหวนแตกเดี๋ยววันนี้ผมจะไขสาเหตุ ในรูปแบบของผมให้ฟังเอออะไรวะ
ตังมาจัด
ข้าวมาส่งเจ๊จ่ายตังค์ให้ตังค์ไม่มีเนี่ย
มาแล้ว
ร่องแหวนแตกเนี่ย
ข้าวที่มึงสั่งมาแล้ว
ให้เจ๊จ่ายมันบาง กำลังอัดเกิน ลูกไกลฝา ร้อน พาความรู้ต่อไกลเดี๋ยวผมจะบอกให้เออเนี่ยดีดีมากเลย มันเป็นอาการแบบ แบบนี้หรือเปล่าชิก่อ แบบนี้หรือเปล่า แบบนี้หรือเปล่า อ่ารถไม่ข้ามรอบเกี่ยวกับอะไร พาความรู้ต่อไกลหน่อยถ้าชอบอย่าอย่าไป เดี๋ยวจัดให้ดัดน้ำดันแก้ยังไงหนึ่งเลยครับถ้าหม้อน้ำมันเก่ามาก นะครับก็ เปลี่ยนหม้อน้ำหรือล้างหม้อน้ำซะประเก็นฝานะ ฝาโก่งไหมหน้าเสื้อซุดไหม เอ่อประเก็นฝาแลบไหมระบบน้ำที่มันวนน่ะ มันระบายความร้อนได้ไหมหรือเป็นน้ำต้ม เฟืองปั๊มน้ำดีไหมไปดูพวกเนี้ยจริงถ้าดูระบบมันแยกกันเป็นสองส่วนส่วนแรกคือระบบไหลเวียน ระบบไหลเวียนของน้ำ จากหม้อน้ำผ่านเสื้อผ่านปั๊มน้ำระบบปั๊มน้ำมีแรงหมุนไหมหมุนเสร็จแล้วไปเข้าหม้อน้ำรังผึ้งหม้อน้ำระบายได้ไหมถ้าได้ตัดปัญหาไปสองในส่วนเครื่องยนต์นะครับฝาสูบโกง ฝาสูบโกงเป็น ฝาสูบโกงเป็นอ่า หน้าเสื้อแอนเป็นเมื่อไหร่ที่น้ำมันกำลังอัดมันลอดเข้าไปในหม้อน้ำหรือเข้าไปในระบบน้ำได้เนี่ยมันก็จะดัน แก สองส่วนไปดูนะเสื้อฝาปะเกนฝาไปดู รู้สึกไม่เป็นตัวเองเลยแว่นหายเนี่ยเดี๋ยววันนี้ซื้อใหม่สวัสดีตั้มอะไรแต่งวัยรุ่นโคราชผมบอกให้เนี่ย ตั้มอะไรแต่งอุตแบ็กเนี่ยไปเลยสาดไปเลยของแท้ไม่มีปลอม บอกให้เลย แอล อี ดี ร้อยยี่สิบเอ็ด ห้าเจ็ดล่างเดิมใส่พ่อหมกคอ ยี่ห้าจะวิ่งได้ไหมช่าง โอ้ย มึงเอาของคนอื่นมาถามกูหมดเลยมันก็วิ่งได้ประมาณนึงอะครับแต่ว่าลูกโตแล้ว คอท่อเล็กด้วยแล้วก็หมกด้วยบางครั้งกินไม่เข้าขี้ไม่ออกก็ปวดหัวเหมือนกันนะเรื่องท่อหนังสือนำทางมีเลย นะวิวนะครับ อ่ามันก็พอได้แต่ว่า ถ้าอั้นมันก็ย้อนออกทางเข้า ความร้อนก็จะเกิดต้องระวังนะ แคมสึกเกิดจากอะไร อันนี้จะบวชมานาน แคมสึกเกิดจากอะไร เออเดี๋ยวดูดิ มันแชร์วะ เออเออเออตอบไปรุ่นหน่อย โอ้ธนันแชร์กูหน่อยก็ได้พากูรู้ตัวไกลๆหน่อยก็ได้ถ้ามึงอยากรู้อ่ะ แคมสึกอ่ะสาเหตุหลักๆเลยเดี๋ยวบอกให้แบบโจโจ้เลย เออ แบบโจโจ้เลยนะลี่นะ ห้าเก้าจากห้าบังลม เอส สาม การอะไรครับจานถ้าชอบจัดๆก็วายร้อยทอดทนทนถึกๆก็กันเดิม ไม่ต้องล้อมถ้าชอบกี่สนุกๆไม่ต้องล้อมถ้าเป็นรถแดกไบค์รถกิโลก็ล้อมร้อยร้อยสองได้ร้อยสี่ได้อยู่ที่กำลังอัดที่คุณจะทำและแคมชาร์ปอ่า ลองลองวางแผนเครื่องยนต์ก่อนว่าจะใช้แบบไหน วายร้อย จี ที โอ ก้านเดิมหรือก้านเดิมทรงฟอสก้านฟอสทรงเดิมก็ได้ อ่าไปลองดู นะ เว็บร้อยทำไงให้แรงก็ทำให้มันสมบูรณ์เหมือนตอนที่ซื้อมาใหม่ๆครับ แล้วก็ จัด ของซิ่งเข้าไป ของซิ่งเข้าไปก้านฟอสดีไหมดีครับใช้ให้เป็นดีครับ ดีแน่นอน ตอบแบบนี้ขอบคุณดาวยี่สิบดวง ด้วยถึงแม้ถึงแม้พี่จะรักตังเมียมาซื้อดาวให้ผมก็ขอบคุณครับ นะ